มันเอาไปแหงอย่างนี้เขาไม่ได้หลาย
อืม
ดูเอาฮะ ดู
โอ้โหโอ้โห
เอาฮะเอาฮะเอาฮะ
โอ้โหสนุกดีโอ้โห
เธอ ต้องไปซ่อนอันที่มันใส่อกอะ
สนุกดีสนุกดี
อันนี้มันก็ใส่ได้นี่
สีส้มมันมาเหรอ
อันเนี้ยลองที่เธอบอกว่าต้องปลด เอาลมออกพักหนึ่งอ่ะ
ก็ที่เราดูในเว็บที่เราต้องซื้อ
เอาฮะเอาฮะ
ใส่คอได้ใส่อกก็ได้
มัน
เอาฮะ
มันบอก
ดีใจมันดีใจวันนี้
เอาฮะ
ก็ที่ฉันดูเท่าที่ฉันดูมันก็บอกว่าไอ้
ปลา วันนี้ปลาได้น้ำ
แล้วเขาหันอย่างนี้เขาจะ
ป่ามันก็ได้นะ
ป่าได้แต่อันนี้บอก
นี่กันกะมันแบบนี้อีคือเขานี่
แต่ที่ฉันดูอ่ะเขาบอกว่าถ้าปิ้นในที่กำขึ้นอ่ะมันจะเอาไว้กำเวลาใส่อกอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กลับอยู่บนเนี่ย
ฮะ
กำไปอยู่บนเนี่ย
ฮะ ฮะ
ประเด็นที่กามันอยู่พื้นไง
ฮะ
กำมันอยู่พื้นไง
ของมันกระดูกแข็งมาฮะ
มันเลย
แล้วขอฮะ
เขาแข็งมา
โอ้
พี่แต่ว่ายังพี่
เออมันแบบมันเมา
อะไรอะไร
เขาเออเขานี้มันก็ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะอาเจ๊อาเจ๊
เอาแม่ เต็มหน้า
เสียงเขาวะ
อาเจ๊
มันสนได้ไหนพอฮะ
จะม่วนมัน
เขาแข้งไว้เก่าเลยวะ
มันจะม่วนมันนี่เอ้ย
มันเทว่ากรีดไปหน่อย
เออ
ตื้อตีนตื้อมือมาวะ ว่ามันลอยก็แอนวะ
โอ้น้ำเต็มหัวฮะ
มันละมันละอาจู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 อาจูจูจูอาจูจูจู
เออ มันแอนโอ๊กมันเหี่ย ดู ดู
อาจูจูจูเออลู
ดู ดูวะ ดูแล้วจะอี้มาแค่อ้วนคือเขาหรอกมันเหลียวไปเหลียว
ใหญ่
เอา
มา
เอาแอนแอนเยอะเลย
เอาเอา
เยอะเลย เยอะเลย
ลูกลูก
สู้สู้สู้
ลูกเดี๋ยว ยังน้ำออกก่อนยังน้ำออกก่อน
ไม่ใช่ ออกยังไง
เออเอาโอเค
เอาละ
เอาละ
เอาเช็ดหน้ามัน
เบาๆกับลูก
มันแล้วขจับมาเล่นแล้วมันเล่นแฮง
พี่แต่ว่าเนี่ยผมเพิ่งเล่นมาเล่น
เออเขาแค่หันแต่ว่าฮะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
อ่ะยังมาหนึ่ง
ฮะ
เอ๊ยยังไม่ถึง1 นาที
ฮะ
ฮะฮะ
เอาละเอาละ
ฮะถ้าใครจับนะก็มาแบบ
ไอ้
ใส่ได้ซื้อกันศาสตร์
นี้เนี่ย
กันศาสตร์
ฮะ ฮะโอ้มาทางนี้เถอะแล้วเฮ้ย ฮะพอมันเยิงแข้งเยิงขาค่ะมันลอยตัว
ตอนนี้ผักกะ
อันนี้ เออ
ตอนนี้ผักกะ
มันเอากี่เตื้อเดียว
ร่มร่มร่ม
อ๋อเป็นยังมาหมุนดีแตะ
อันลอยถั่วเพื่อหาตีกระดาษแกเอาละเอาละเอาละ
หมูตุย
ดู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 ฮะ
เอา
เอากรี๊ด
เจ้าคือก็อันน้ำ นายกาฮะ
สอง
เดี๋ยวน้ำออก
สอง
เอาน้ำออกเอาน้ำออก ถ่ายน้ำเป็นรอบ
มันจะเข้าที่ไหนฮะน้ำ
ถ่ายปีก่อน